เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮากาสิไปที่เลขบนนะครับยังอยู่ที่เลขบนนะครับเนาะนะครับ นะครับเนาะสำหรับเลขบนนะครับในชุดนี้ก็คือมาครบสองตัวบนนะครับมีเลขอยู่ห้าตัวนะครับ การประมวลผลเข้ามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นะครับเนาะการประมวลผลนะครับ เอาใส่หลัก แสนสี่ครั้ง หมื่นหนึ่งครั้งนะครับ ร้อยบนหน่วยบนสิบล่างร้อยหนึ่งหน่วยหนึ่งสองครั้งนะครับสิบสองร้อยสามสิบสามสองครั้งหน่วยหน่วยสามบวกเจ็ดคงที่ได้เท่าไหร่บวกสามบวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งได้ห้าตัวนะครับ นะครับเนาะเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับก็เดินดีอยู่นะครับสำหรับในชุดนี้ก็เดินต่อเนื่องนะครับก็คือมาครบสองตัวบนห้าตัวนะครับ การประมวลผลนะครับใส่หลักแสนสี่ครั้งสี่ สี่ สิบหกได้หกนะครับวางหกนะครับ หลักหมื่นคือเลขแปด นะครับร้อยเลขเก้าหน่วยบนเลขสอง สิบล่างเลขศูนย์นะครับ ร้อยหนึ่งเลขหกนะครับแล้วก็หน่วยหนึ่งเลขแปดสองครั้งเป็นหก สิบสองก็เลขหก นะครับแล้วก็ร้อยสามเลขเก้านะครับสิบสามเลขหนึ่งสองเทีย ได้สองนะครับแล้วก็หน่วยสามก็เลขเก้านะครับแล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะครับ ตำแหน่งนี้บวกกันไปเลยนะครับหกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสามบวกเก้าเป็นสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ ได้ศูนย์นะครับบวกสามได้สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้านะครับในงวดนี้นะครับเลขออกคู่เบิ้ลนะครับสี่สี่เนาะ ออกคู่เบิ้ลนะครับ สี่สี่นะครับ สองตัวบนเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับสามหกเจ็ดหนึ่งสองเลขออกสองสองหนึ่งนะครับ ไปที่คู่สองหนึ่งครับสองหนึ่ง ครับคู่นี้นะสองหนึ่ง นะครับงวดต่อมานะครับสี่เจ็ดแปดสองสามนะครับ เลขออกสี่สามนะครับก็ไปที่คู่สี่สาม สี่สามนะครับ สองตัวบนนะครับ นะครับเนาะ งวดต่อมานะครับสามหกเจ็ดหนึ่งสอง เลขออกแปดหกสามก็ไปที่คู่หกสามหก สาม มาที่คู่หกสามนะครับ งวดต่อมาศูนย์สามสี่แปดเก้า เลขออกสองศูนย์เก้าไปที่คู่ศูนย์เก้านะครับศูนย์ เก้า นะครับ ไปที่คู่ศูนย์เก้าเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับเก้าสองสามเจ็ดแปด เลขออกเจ็ดเจ็ดเก้าไปที่คู่เจ็ดเก้านะครับเจ็ด เก้า มาที่คู่เจ็ดเก้านะครับ งวดต่อมานะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าหก ได้ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์มาคู่เบิ้ลนะครับมาคู่เบิ้ล ศูนย์ศูนย์มาคู่เบิ้ล ครับ นะคู่เบิ้ลอยู่นี่ก็สิมีหาคู่นะเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าห้าหกหกนะครับ เป็นคู่เบิ้ลนะครับ นะครับจับคู่กันนะครับจับวิ่นกันได้ยี่สิบคู่นะครับกับคู่เบิ้ลเป็นยี่สิบห้านะครับ รวมกับคู่เบิ้ลเป็นยี่สิบห้าคู่นะครับงวดต่อมาสามหกเจ็ดหนึ่งสองได้ออกเจ็ดเจ็ดนะครับมาคู่เบิ้ลอีกนะครับ มาคู่เบิ้ลนะครับเจ็ดเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับห้าแปดเก้าสามสี่นะครับได้ออกเก้าสี่นะครับ ก็ไปที่คู่เก้าสี่นะครับ เก้าสี่ นะครับงวดต่อมานะครับ สามหกเจ็ดหนึ่งสองเลขออกหกสามนะห้าหกสามเนาะห้าหกสาม ก็จะไปที่คู่หกสามนะครับ หกสาม ไปที่คู่หกสามนะครับ สำหรับในงวดล่าสุดนี่นะครับ งวดล่าสุดนี่แหละก็งวดต่อไปก็คืองวดวันที่สิบหกเมษายนเดี๋ยวเราเสียเบิ่งการคำนวณนะครับ นะครับการคำนวณเข้ามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในงวดล่าสุดนี่เดี๋ยวเราเสียเบิ่งงวดล่าสุดเนาะนะครับ สำหรับในงวดล่าสุดนี้นะครับ หลักแสนสี่ครั้งเจ็ดสี่ยี่สิบแปดได้แปดนะครับได้แปดนะครับ หลักหมื่นคือเลขห้านะครับ หลักร้อยก็เลขห้านะครับ หลักหน่วยบนเลขสามนะครับ สิบล่างก็เลขสามนะครับ ร้อยหนึ่งเลขห้านะครับ หน่วยหนึ่งก็เลขห้าสองครั้งเป็นศูนย์ นะครับ สิบสองเลขสองนะครับ ร้อยสามเลขสี่ สิบสามเลขห้าสองครั้งเป็นศูนย์ หน่วยสามเลขเจ็ด บวกเจ็ดคงที่ ครับ ตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเนาะ บวกกันเลย แปดบวกห้าอ่ะห้าบวกห้าเป็นศูนย์แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสามเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า นะครับ เก้าเนาะ เก้าบวกสอง ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวก เจ็ดเป็นสองสองบวกเจ็ดเป็นเก้าได้เก้านะ เก้านะครับ ได้เก้านะครับ เก้าแล้วบวกสามนะครับเก้าบวกสามก็จะเป็นสองนะครับ สองนะครับ สองไปอีกหนึ่งก็จะเป็นสามนะครับ สามนะครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งก็จะเป็นแปด นะครับ นี่นะครับงวดล่าสุดจะได้ตัวนี้เนาะเก้าสองสามเจ็ดแปด นะครับแล้วเลขออกไปที่หก แปด เจ็ดนะครับ ก็มาที่คู่ แปดเจ็ดนะครับคู่นี้เนาะ แปดเจ็ด คู่นี้นะครับ มาคู่แปดเจ็ดนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้นะครับเดี๋ยวมาประมวลผลในงวดนี้เนาะ หลักแสนคือเลขหก สี่ครั้งนะครับหกสี่ยี่สิบสี่ได้สี่นะ ได้สี่นะครับ หลักหมื่นคือเลขหกนะครับ หลักร้อยคือเลขหก หลักหน่วยคือเลขเจ็ด หลักสิบบนคือเลขสาม นะครับร้อยหนึ่งเลขหก หน่วยหนึ่งเลขห้าสองครั้งเป็นศูนย์ สิบครั้งที่สองเลขหก ร้อยครั้งที่สามเลขหนึ่ง สิบครั้งที่สามเลขแปดสองครั้งเป็นหก หน่วยครั้งที่สามเลขศูนย์ บวกเจ็ดคงที่ ตัวนี้นะครับ บวกกันเลยนะครับในตำแหน่งนี้เนาะบวกกันเลย สี่บวกหกเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกเจ็ดเป็นสามสามบวกสามเป็นหกหกบวกหกเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปดแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นห้าห้าบวกเจ็ดเป็นสองได้สองนะครับ ตัวนี้ได้สองนะครับ สองนะครับ ตัวที่หนึ่งได้สองนะครับสองบวกสามนะครับนะสองบวกสามก็จะเป็นห้านะครับ นะครับ ห้าบวกหนึ่งก็จะเป็นหกนะครับ นะครับ หกบวกสี่ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่ง นะครับ งวดนี้นะครับ มาครบสองตัวบนสองห้าหกศูนย์หนึ่ง สองห้าหกศูนย์หนึ่งนะครับ นี่นะนะครับ มาครบสองตัวบน นะครับจับวินกันที่ได้ยี่สิบคู่ แล้วก็หาคู่หนึ่งก็เป็นคู่เบิ้ลนะครับก็คือ สองสองห้าห้าหกหกศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆว่ามันบ่เบิ้ลดอกตัดเบิ้ลทิ้งไปก็เหลือยี่สิบคู่นะครับ นะครับ สำหรับในชุดนี้เนาะก็คือมาครบสองตัวบน นะครับ นะครับจับบินกันได้ยี่สิบคู่เลยจับบินกันนะครับ นะครับ นะครับ มาครบสองตัวบนสองห้าหกศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ถ้าเอาจับบินกันนะครับมันจะได้ยี่สิบคู่นะครับ จับบินกันเลยนะครับนะครับถ้าจับบินกันมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ สองห้า สองหก สองศูนย์ สองหนึ่ง ออกมาเป็นแบบนี้ ห้าสอง นะครับ ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะครับ หกสอง หกห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ นะครับ จะได้ยี่สิบคู่นะครับจะได้ยี่สิบคู่ นะครับถ้าตัวเบิ้ลก็สองสองห้าห้าหกหกศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเบิ้ลนะครับก็จะเป็นสองสอง ห้าห้า หกหก ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งเพราะว่าในช่วงนี้นะครับเลขเบิ้ลมันมาดู ช่วงนี้นะครับปีนี้นะครับเลขเบิ้ลมาบ่อยนะครับ นะครับ ก็จะได้ไปยี่สิบห้านะครับถ้าตัวตรงเนี่ยนะครับเนาะไม่เบิ้ลเนี่ยก็จะเป็นยี่สิบคู่นะครับ นี่ก็คือมาครบสองตัวบนนะครับ ในชุดนี้นะครับเลขก็เพิ่งจะเดินมานี่ กับว่าท่านรายหดนะครับ นี่นะครับเพิ่งจะเดินนะครับถ้าเพิ่งจะเดินก็ถือว่าโอเคนะครับน่าจะต่อเนื่องไปหลายงวดนะครับ ในชุดนี้ มาครบสองตัวบนนะครับ นะครับ สองงวดล่าสุดนี้นะครับสองงวดล่าสุดนี้ก็ได้ไปที่ นะครับในงวดนี้งวดล่าสุดนี้ก็ได้ไปที่เก้า สอง สาม เจ็ด แปดนะครับ ในงวดนี้นะครับได้ไปที่สอง ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง มีเลขคี่อยู่สองตัว นะครับถ้าเอาไปเทียบใส่กับหลักสิบหลักหน่วย หลักสิบเป็นเลขคี่หลักหน่วยเป็นเลขคี่ สิบหน่วยของเราในงวดนี้นะครับ นี่นะครับนี่ก็คือสิบหน่วยของเรานะครับสิบหน่วยของเรานะครับ มาครบสองตัวบนก็จะได้ไปที่สอง ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ถ้าสองห้าหกศูนย์หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งตัวนี้ชนหลักหน่วยนะก็ชนหลักสิบนะครับ หนึ่งตัวนี้ชนหลักสิบ หนึ่งตัวนี้ชนหลักสิบ แล้วก็ห้าตัวนี้ชนหลักหน่วยนะครับ ห้าตัวนี้ชนหลักหน่วย นะครับเพราะว่านะครับในหลักหน่วยเราจับมาสามตัว ห้าเจ็ดเก้า เด่นเจ็ดรองห้ารองเก้า หลักสิบ มาสามตัวหนึ่งสองสาม นะครับก็ติดหนึ่งกับสองนะครับ หลักสิบนะครับติดหนึ่งกับสอง เด่นหนึ่งรองสอง ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับหลักหน่วยติดห้านะครับตัวนี้ หลักสิบติดหนึ่งนะครับ ติดหนึ่งตัวนี้แล้วก็สอง สองตัวนะครับ สองตัวนะครับหนึ่งและสอง นะครับก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสองห้าสองเจ็ดสองเก้า มีซัมนี้ตัวกันเราด้วยนะครับ ถ้าเป็นชุดนี้ก็จะเป็นยี่สิบคู่นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแม่กระเจียวเพียงสมีเนาะนะครับในคลิปต่อไปจะมาเบิ่งมาครบสองตัวล่างนะครับ อันนี้มาครบสองตัวบนงวดนี้ได้ไปที่นะครับ สองห้าหก ศูนย์หนึ่งนะงวดที่ผ่านมาก็ไปที่คู่ แปดเจ็ดนะครับ คู่นี้นะครับ อ่านะครับผมลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ